สวัสดีครับ CK การช่างนะครับ วันนี้นำเสนอในส่วนของ แผ่น ใต้ห้องเครื่องนะครับ ถ้าภาษาที่เราเข้าใจกันก็กันแคร้งนะครับ แผ่นเหล็กนะครับกันกระแทกนะครับ ก็ตัวนี้เป็น กันแคร้งตัวแท้นะครับ แท้ศูนย์นะครับ ตัวนี้ทำเป็นสีไลเนอร์นะครับ สีแดงนะครับ by CK การช่างนะครับ แต่งเติมเสริมหล่อนะครับ ตัวนี้ใส่ได้ของ Mitsubishi Triton นะครับ 2005 2006 ถึง VG Turbo 2014 นะครับ แล้วก็ใส่ได้ Pajero 2014 ลงมานะครับ ตัวนี้นะครับ ย้ำนะครับ แล้วก็ ใส่ Mitsubishi Triton ถึง 2022 ได้นะครับ แต่นะครับ ชัดๆนะครับ ใส่ Pajero 2015 ถึง 22 นี่ไม่ได้นะครับ พาไปชมรายละเอียดนะครับ สีไลเนอร์เป็นยังไงนะครับ เม็ดสีแดงนะครับ แผ่นแข็งๆนะครับ ดูรายละเอียดนะครับ เห็นไหมครับ เม็ดไลเนอร์นะครับ สีแดงแข็งโป๊กๆนะครับ พาชมทุกซอกทุกมุมนะครับ คุณไม่หลอกดาวแน่นอนนะครับ CK การช่าง แข็งโป๊กๆนะครับ พาชมรายละเอียดนะครับ นี่นะครับคำว่าสีไลเนอร์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ในส่วนของสีแดงนะครับ เดี๋ยว พาชม สีอื่นนะครับเป็นสีน้ำเงินนะครับ ตัวนี้เป็นกันแคร้งในส่วนของสีน้ำเงินนะครับ ก็เป็นเม็ดไลเนอร์เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวพาชมรายละเอียดนะครับ ว่าคำเม็ดไลเนอร์สีน้ำเงินเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ แข็งโป๊กๆครับ ที่สำคัญ หล่อกว่าเดิมนะครับ ของแท้นะครับ เดี๋ยวให้ชมนะครับว่า CK การช่างเอาของมาจากไหนนะครับนี่นะครับ ของแท้ศูนย์นะครับ นำมาพ่นสีไลเนอร์นะครับ เพื่อ ความสวยงามนะครับ ความหล่อความคงทนนะครับ แล้วแต่ท่านนะครับ ออกแบบดีไซน์มาสไตล์ไหนนะครับ CK การช่างจัดให้นะครับ สั่งทำได้ทุกสีนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่สีน้ำเงินทั่วไปนะครับ เป็นสีไลเนอร์นะครับ ดูรายละเอียดอีกรอบหนึ่งนะครับ ชัดๆนะครับ เม็ดสี เป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ ย้ำนะครับตัวนี้ใส่แท้ตรงรุ่นนะครับ Mitsubishi Triton ถึง Pajero 2014 เป็นตัวแท้ตรงรุ่นนะครับตัวนี้เป็นเหล็กหนานะครับ ไม่ใช่จะเหล็กหนาเฉพาะตัวนี้นะครับคือรุ่นนี้นะครับ ของ Mitsubishi Triton Pajero ตัวถึง 2014 นะครับทั้ง Triton ทั้ง Pajero นะครับเหล็กตัวนี้จะหนากว่า ตัว 2015 ถึง 22 นี้นะครับ แต่สามารถใส่กันได้นะครับในส่วนของ Triton นะครับ ก็ถ้าใครใส่ก็มันจะมีแผ่นพลาสติกรองนะครับ ของไททันตัวใหม่นะครับก็เอาออกนะครับใส่ตัวนี้ได้เลยนะครับเพราะว่าตัวใหม่มันจะเป็นอุ้มนะครับเป็นอุ้ม ตัวนี้มันจะ สั้นกว่านะครับไม่โชว์เท่าไหร่นะครับ ก็เวลากระแทกอะไรต่างๆโดน หลุมโดนเนินอะไรเนี้ยจะกระแทกยากกว่านะครับแต่ที่สำคัญแข็งกว่านะครับ ตัวนี้เป็น liner สีน้ำเงินนะครับ เดี๋ยวต่อไป สีดำนะครับ ตัวข้างล่างนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ เม็ด liner สีดำนะครับ เห็นไหมครับ ลักษณะเม็ดก็ประมาณนี้นะครับ นี่แข็งโป๊กๆเหมือนกันครับไม่ต้องห่วงนะครับ ดูพาชมรายละเอียดใกล้ๆชัดเจนนะครับ สีน้ำเงินนะครับอีกรอบนะครับ นี่นะครับเม็ดรายละเอียด CK การช่างจัดให้นะครับแต่งเติมเสริมหล่อนะครับ กันแคร้งนะครับ สี liner นะครับ มีมากกว่า12สีนะครับ CK การช่างอยุธยานะครับ ช่องทางการติดต่อก็โทรไลน์ 0928647570 นะครับ YouTube Facebook พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ Google นะครับ CK การช่างอยุธยานะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ